แนวทางประจำวันที่ 21 กรกฎาคม 2566 4 คู่นี้เริ่มต้นกันที่เดนมาร์กซูเปอร์ลีกนะครับ เป็นมิเทแลนด์เปิดบ้านต้อนรับกันมาเยือนฮาวิโดฟ ฮาวิโดฟเพิ่งเลื่อนชั้นขึ้นมาเกมนี้มิเทแลนด์น่าจะไม่ต่ำกว่า 2-3 ลูก ฟันธงต่อมิเทแลนด์ คู่ที่2นะครับไปกันที่ไอซ์แลนด์พรีเมียร์นะครับเป็นเบรบิกเปิดบ้านต้อนรับกันมาเยือนเวสมาเนียยา เวสมาเนียยาเนี่ย head to head ดีกว่าอย่างเห็นได้ชัด เกมนี้ไม่แพ้ฟันธงรองเวสมาเนียยา คู่ที่3นะครับไปกันที่ไอซ์แลนด์ดิวิชั่น1นะครับเป็นอัฟตูเลดิ้งเปิดบ้านต้อนรับกันมาเยือนเซลฟรอสนะครับเจ้าบ้านเนี่ยผลงาน เยี่ยมมากเกมนี้ไม่มีแผ่วฟันธงต่ออัฟตูเลดิ้ง ส่วนคู่สุดท้ายนะครับเป็นเกาหลีดิวิชั่น1นะครับวุนซานฮุนไดเปิดบ้านต้อนรับกันมาเยือนเจจูยูไนเต็ดเกมนี้เจ้าบ้านเนี่ยไม่แผ่ว 2-3 ลูกต้องมีฟันธงต่อวุนซานฮุนได สี่คู่วันนี้ก็ประมาณนี้พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ